ทดสอบกล็อก 19 นะครับ ยิงด้วยกระสุน 2 แบบนะครับ เป็นลูก ซ้อมทั้งคู่นะครับ ตัวหนึ่งเป็นลูกซ้อมปกติ ตัวหนึ่งเป็นลูกซ้อม ความแรงระดับ major นะครับ จะลองดู ทั้งเสียง recoil แล้วก็ แรงสะบัดนะครับ ดูว่าเป็นอย่างไรครับ จะเริ่มจาก ลูกซ้อมหัว 135 เกรนหัวตะกั่วปกตินะครับ ยิงด้วยปืนกล็อก 19 5 นัดนะครับ ต่อไปจะยิงด้วยลูก 9 major นะ หัวตะกั่วแรงนะครับตรงนี้ จากคลิป ข้างต้นนะครับที่ทดสอบ ลูกซ้อม ขนาด 9 มม.นะครับ135 เกรน กับลูกซ้อมนะครับ 9 มม.เหมือนกันแต่ว่าเป็นความแรงระดับ major นะครับ หัว130 เกรนนะครับ ก็จะมาสรุปผลให้ฟังนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับเป็นข้อมูลเชิงวิชาการนะครับ ก็ เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนกันนะครับกับ หลายท่านนะครับที่สนใจเรื่องอาวุธศึกษานะครับ ให้เป็นความรู้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับวิเคราะห์จากสิ่ง ที่ผมประสบพบเจอแล้วก็ศึกษาอยู่นะครับมาเป็นข้อมูลให้กับ พี่น้องชาวปืนหลายๆท่านนะครับ จาก การทดสอบนะครับในสนามในเบื้องต้นนะครับ ยิงที่สนามยิงปืนกองพันพัฒนาที่3นะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ทดสอบไปอย่างละ5นัดนะครับ จริงๆยิงลูกหัวรูด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ ยิงเทียบอยู่นิดเดียวนะครับ เบื้องต้นนะครับถ้าดูในคลิปเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับ ในตัวผู้ยิงเองนะครับตอนที่ยิงก็รู้สึกได้ชัดเจนเลยนะครับถึงความแตกต่าง กลับมาย้อนดูในคลิปที่ยิงก็ แตกต่างตามที่รู้สึกนะครับคือกระสุน 9 มม major นะครับ คือกระสุนตัวนี้นะครับ 9 มม major ดูสันฐานภายนอกเนี่ยมันก็คือลูก 9 มม ธรรมดานะครับ ดูไม่ออกครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือน 9 มม ทั่วไปนะครับเหมือนลูกซ้อมด้วยซ้ำไปนะครับเหมือนลูกซ้อม ดูแล้วไม่แตกต่างนะครับ แต่ว่า พอยิงแล้วเนี่ยความแตกต่างชัดเจนคนละเรื่องเลยนะครับ ทีนี้จะมาพูดคุยกัน ผมคำนวณเป็นตัวเลขออกมาได้อย่างนี้นะครับ ลูกซ้อมนะครับที่ยิงเมื่อกี้เมื่อต้นคลิปมันยิงจากก๊อก19 Gen 4 ลำกล้อง 4.2 4.02 นิ้วนะครับ 4 นิ้วตีไปว่า 4 นิ้วถ้วนนะครับ ผมคำนวณจากสูตรในการคำนวณแรงปะทะนะครับ หน่วยเป็นฟุตปอนด์นะครับ สงสัยว่าฟุตปอนด์เป็นอย่างไรก็ไปค้น Google ดูก็ได้นะครับ เป็นหน่วยแรงปะทะที่เขาคำนวณกันนะครับ ตามหลักสากลนะครับ มันจะมีอีกหน่วยหนึ่งเป็นหน่วยจูลนะครับ แต่ว่าถ้าพูดภาษาชาวปืนพูดเป็นหน่วยฟุตปอนด์จะเห็นภาพมากกว่านะครับ ลูกซ้อม 9 มม.พารานะครับ หัว 135 เกรนเนี่ย ความเร็ววิ่งอยู่ประมาณ 900 ถึง 1,000 นะครับ คำนวณแล้วได้แรงปะทะประมาณอยู่ที่ 240 ฟุตปอนด์นะครับ ซึ่งความแรงระดับนี้เนี่ย ยังแรงกว่า .38 Special ที่ยิงจากปืนลำกล้อง 4 นิ้ว ลูกมาตรฐานนะครับ หัว 158 เกรน ลูกซ้อม 9 มม.เนี่ย แรงกว่าลูกจริง .38 นะครับ ที่ไม่บวก P นะครับ ส่วน 9 พาราลูกจริงมาตรฐานแล้วเนี่ย 115 เกรนเนี่ย ความแรงก็อยู่ประมาณ 300 ฟุตนะครับ บวกลบประมาณนี้นะครับ ส่วนลูก 9 major เนี่ย ถ้าคำนวณนะครับ จากหน้ากล่องนะครับ ความเร็วที่ 1,290 ฟุตนะครับ ยิงจากลำกล้อง 4 นิ้วอาจจะความเร็วลดลงนิดหน่อยแต่คงไม่มากนะครับ ก็ใช้ตัวนี้คำนวณไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าหนุ่มสวนยางไม่มีเครื่องวัดความเร็วหัวกระสุนนะครับ ก็ใช้ข้อมูลหน้ากล่องกับข้อมูลที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ คำนวณความแรงได้ที่ 480 ฟุตปอนด์นะครับ จำตัวเลขนี้ไว้นะครับ ส่วน 9 มม หัวรูนะครับ ตัวนี้หัว 147 เกรนนะครับ ก็คือเป็นลูกหัวหนักกว่ามาตรฐานนะครับ แต่ว่าแรงดันเนี่ย ความแรงนะครับ ดินปืนอยู่ข้างในเนี่ย อัดไปเป็นแรงดันมาตรฐานนะครับ ความเร็วตัวนี้ก็วิ่งอยู่ประมาณพันบวกลบนะครับ ประมาณพันฟุตปอนด์ 1,050 ประมาณนี้นะครับ เป็นลูกที่ความเร็วต่ำกว่าเสียงนะครับ คำนวณความเร็วความแรงแรงปะทะได้อยู่ที่ 359 ฟุตปอนด์ 360 ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวเลขระหว่างลูกหัวรู 115 ลูกมาตรฐานกับลูก major นะครับ ความแรงห่างกันเยอะนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการยิงก็รู้เลยว่าเยอะนะครับ ทีนี้มาเทียบกับ กระสุนยอดนิยมบ้านเราที่มันเป็นประเด็นเยอะๆนะครับ ก็คือเขาชอบว่าเป็นอาวุธสงครามนะครับ คือขนาด.45 ACP ลูกจริงนะครับ ยิงด้วยหัวหนัก 230 เกรน และก็ต้องยิงจากลำกล้อง 5 นิ้วมาตรฐานนะครับ ความเร็ววิ่งอยู่ประมาณ 850 ฟุตต่อวินาทีนะครับ คำนวณเป็นแรงปะทะแล้วได้ 369 นะครับ ตีไป 370 ใกล้เคียงกับ 9 มม หัวรู แรงปะทะของ.45 ACP หรือ 11 มม บ้านเราเนี่ย ไม่ได้ด้อยไม่ได้แตกต่างหรือไม่ได้เหนือกว่า 9 มม พาราเท่าไหร่เลยนะครับ แล้ว ต้องยิงจากลำกล้อง 5 นิ้วมาตรฐานนะครับถ้าลำกล้อง 4 นิ้วหรือ 3 นิ้วหรือ 4 นิ้วนิดๆหรือ 3 นิ้วครึ่งเนี่ย แรงปะทะตรงนี้ก็จะตกลงไป กว่านี้นะครับส่วนถ้ายิงจากลูกบวก P นะครับลูกความแรงพิเศษก็จะมากกว่านี้นะครับ แต่กระสุนเหล่านั้นก็หายากนะครับ ประเด็นก็คือ.45 เนี่ยเป็นกระสุนที่หาไม่ยากแต่ว่าการออก ใบอนุญาตในการครอบครองในการอนุญาตซื้อเนี่ยของนายทะเบียนเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ซึ่ง ดูจากตัวเลขแล้วมันไม่ได้ ร้ายแรงหรือรุนแรงกว่ากันสักเท่าไหร่ เอาจริงๆในความเป็นจริงหนุ่มสวนยางก็มีปืน.45อยู่1กระบอกนะครับ เป็นโค้จุด45ลำกล้อง5นิ้วนะครับ แทบไม่ได้ใช้งานเลยเพราะมันหนักนะครับ ประเด็นคือผมอยากให้เทียบระหว่าง9 major กับ.45 นะครับ จะเห็นว่า9 major เนี่ยความแรงเนี่ยเหนือกว่า.45 อีกนะครับ โดยที่ยิงจากปืน9 มม มาตรฐานทั่วไปนะครับก็คือ Glock 19 มาตรฐานเนี่ยครับ หรือ Glock 17 นะครับ หรือตระกูลปืนที่เป็นปืน service handgun นะครับปืน9 มม ไซส์ compact ไซส์มาตรฐานทั่วไปนะครับที่ไม่ได้เป็นไซส์เล็กนะครับ ที่มีโครงสร้างที่แข็งแรงเนี่ยนะครับ สามารถยิงได้สบายนะครับลูก9 major เนี่ยนะครับแต่ว่ายิงเยอะก็ไม่ได้แหละครับแต่ว่าใช้ยิงได้นะครับทั่วไป จะยิงเยอะๆแบบนักกีฬาก็อาจจะไม่ปลอดภัยนักนะครับแต่ว่าถามว่ายิงในการป้องกันชีวิตทรัพย์สินเนี่ย ครั้งหนึ่ง1 magazine อย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าจะมีผลอะไรกับตัวปืนนะครับ เทียบกับสิ่งที่ได้มานะครับพลังงานแรงปะทะเนี่ย สูงกว่า.45 อีกนะครับใกล้เคียงกับ.357 แมกนัมที่ยิงจากปืนลำกล้อง4นิ้วด้วยซ้ำไปนะครับ.357 แมกนัมถ้ายิงจากลำกล้อง4นิ้วเนี่ยความแรงก็แรงปะทะก็อยู่ประมาณ500นะครับ400ปลายๆถึง500ต้นๆนะครับประมาณนี้ ก็เป็นทางเลือกนะครับ จริงๆกระสุน9 major เนี่ยถ้าดูความแรงแล้วเนี่ยมันจะไปใกล้เคียงกับกระสุนอีกขนาดหนึ่ง ก็คือกระสุนขนาด.38 ซูเปอร์นะครับ แต่ปืน.38 ซูเปอร์เนี่ยมันก็ต้องไปอิงในปืน ลักษณะของทรง1911ซึ่งในทางกีฬาเนี่ยโอเคครับแต่ว่าในทางป้องกันชีวิตและทรัพย์สินในการ จำเป็นต้องพกพาเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกนะครับปืนที่หนักกิโลกว่าแล้วจุกระสุนได้น้อยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ Glock 19นะครับแล้วก็ใช้กระสุน9 major นะครับ9 มม major ซึ่ง หาได้ไม่ยากนะครับในนักกีฬา IPSC เนี่ยเขาจะมีอยู่นะครับ ราคาก็กล่องนึงก็ประมาณพันนิดๆนะครับพอๆกับลูกจริงหัว ทองแดงนะครับทั่วไปนะครับของในประเทศ ราคาไม่ได้แพงกว่ากระสุนลูกจริงที่ผลิตภายในประเทศนะครับใกล้เคียงกัน เท่ากันเลยตีไปเท่ากันเลยนะครับ แต่เป็นกระสุนที่นักกีฬา IP เขาใช้นะครับ แต่ถ้าเป็นหัวที่เป็นหัว เคลือบทองแดงเนี่ยอาจจะแพงกว่า แต่ก็ยังถูกกว่าลูกนอกนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพความแรงเนี่ย เหนือกว่า.45 อีกนะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับของใครที่ชอบ กระสุนแรงๆนะครับ หรือต้องการความแรงที่ไว้ใจได้นะครับ แต่ว่า .45 มันขอยากขอเย็นเหลือเกินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ อันนี้คือข้อดีของ กระสุน 9 มม นะครับ ซึ่งมีความหลากหลายนะครับ อยู่ในหลายวงการทั้ง วงการกีฬานะครับ วงการ ป้องกันและปราบปรามนะครับ วงการทหารนะครับ ใช้กันแพร่หลายนะครับ ทั้งในและต่างประเทศนะครับ สำหรับคนที่ มองนะครับ ว่า.45 นี่คือที่สุดเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ไม่ใช่ละนะครับ มุมมองเปลี่ยนละนะครับ แต่ว่าจะมีไว้ก็ไม่ผิดครับ.45 ก็ดีครับ ก็สำหรับนักนิยมปืนปืนยังไงก็ดีหมดแหละครับ ชอบหมดแหละ แต่ว่าถามว่าถ้าคนที่ ขอไม่ได้นะครับ ไม่มีทางเลือกนะครับ และศรัทธาในอำนาจหยุดยั้งนะครับอำนาจสังหารเนี่ย 9 มม ก็ไม่ได้ด้อยกว่า.45 เท่าไหร่นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ก็เป็นข้อมูลนะครับจากการ ศึกษานะครับ แล้วก็ทดลองนะครับ ด้วยตัวเองนะครับ ยิงให้ดูแล้วนะครับ ในคลิปข้างต้น คลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากทุกท่านนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับผม วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนครับผม สวัสดีครับ